ที่ลงครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ที่ได้เท่าเขา
อุ้ย เราลงน้อยกว่า
นี่ครับ
ลงครึ่งหนึ่ง
เขาครึ่งหนึ่ง
นี่แหละของน้องแพรนี่แหละ
เราลงครึ่งหนึ่งเขาลงเต็ม
ใช่แล้ว
โอ้โห
พี่เบิร์ดพี่สั่งห้าสิบโลเบิร์ดให้พี่มาเพิ่มพิเศษอีกสิบโลน้องแพรแนะนำเบิร์ดให้นี่แหละเออก็เลยลงไปหกสิบโลเท่ากับซื้อไปห้าสิบโลนู่นลงร้อยยี่สิบโลเป็นไง
จ้ะ
แต่อันนี้
เขาก็เลยข้ามฝั่งมาเลยจ้างเด็กในบ่อเราไปเลี้ยงด้วยเอายาทุกอย่างของน้องแพรหมดเลยที่หนู
ได้
<laughs>
ใส่ในหนูใส่อย่างนั้น
แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คง โอ้โหของเขาน่ากลัวติดโอ้โหแพรเอ้ยเดี๋ยวรอวันจับติดเยอะมากติดเยอะกว่าพี่
จริงเหรอ ติดร้อยเหรอ
หนูจริงเหรอ
โอ้โหช้อนมานี่สี่สิบห้าสิบตัวกามนะไม่รวมกุ้งขาวนะ
โอ้คุณพระ
กุ้งขาวอย่าไปนับ โอ้ใจถึงจริงน้องรักเอ้ยเห็นไหม
เอ อเข้าเลย
เนี่ยสิบแปดวันเดือนสิบแปดวันน้อง
ฮะ
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
เดือนสิบแปดวันครับ
เนี่ยจะให้ดูกุ้งสามสิบวันนั่งงงเลย <laughs> นี่
เออเอาสิตอนนี้มีคนซื้อได้อะแต่พี่ติดกุ้งขาว
อุ้ย
นี่นี่นี่
แล้วแล้วไซส์มันเป็นอย่างนี้
นี่ ไม่ไซส์สี่ร้อย
ก็ส่วนใหญ่ มันก็มีตัวเมียเล็กหน่อย
ไซส์สี่ร้อย
ครับ
ตัวผู้มันจะใหญ่กว่าอยู่แล้ว
แต่ผู้นี่คือเป็นแบบนี้เสมอหมดเลยเหรอ
โอ้โหใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่
ถ้าลงน้ำ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้
นี่คือจะบอกว่าเดือนสิบแปดวัน
ใช่ใช่เอา
จากไซส์สี่ร้อยนะคาบนะคะ นี่แสดงว่าเขาเพิ่งลอกคราบแล้วลอกในยอเลยเนี่ย ตอนยกมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลากมาใกล้ๆมันน่าจะลอกคราบมั้ง
เนี่ยมันมันลอกคายอเลยแล้วตอนเรายก
เออ ก็เมื่อวานวันโกนไง
ค่ะใช่
ถนัดไหมถนัดไหมถนัดเนาะ
ถนัดจะถนัด นี่คือกุ้งเดือนกับสิบแปดวัน
เออวันนั้นที่ส่งรูปให้ดูเดือนสิบเจ็ดวันไง
จ้ะ
พี่ส่งไปให้พี่เบิร์ดดูเจ้าของพันร้องโอ้โหเลยเขาลงเฟิร์สโพสเลยนะ
อ่านิดนึงโหเพราะว่าแบบมันสวยมากเลยนะ
ลงปุ๊บโพสเลย
แล้วก็ นี่เพิ่งลอกเลยอะแต่นี่เปลือกกำลังแข็ง
อืม
เอาเขาลงดีกว่า
โอเค
เขาจะได้เปลือกแข็งแข็ง
อืม ก็พยายามศึกษานะกว่าจะ
ไซส์สี่ร้อยตัว
เออกว่าจะเลี้ยงปีหนึ่งกว่าจะเป็นกว่าจะใส่นู้นใส่นี้
ค่ะ
ผูพักรักจำไปเรื่อย
แต่ก่อนแพรจำได้ว่าแถวนี้คือใส่กันแต่ปูน ปูนขาวใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่เราคุยกันแรกๆเลย
เออใส่ปูนขาวปูนร้อนนี่พี่ไม่เคยใช้ปูนร้อนเลยนะตั้งแต่พอเริ่มเป็นมวยแล้ว
<laughs> ค่ะ นี่ตรงนี้โปร่งเลยนะ อันนั้นน่ะมันหายลง
ใช่ใช่ใช่
แต่ตรงนี้น้ำโปร่งมันขุ่นตะกอนอุ้ย
นะพอได้มาตัวก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นก้านทองเยอะ
ดีเลยค่ะ มันโตได้อีกไงก้ามทอง
เหรอ
อุ้ย
โอ้ยแข็งแล้วมั้งตัวนั้นนะ
อุ้ย แข็งแล้วแต่ว่ามันโหดมากเลยอะดูดูดูมันดุอะนี่เดือนเดียว นี่สามสิบวันจากไซส์สี่ร้อยอะตัวพอๆกันเลยอะสวยอะกล้ามทองด้วยค่ะ ยังโตได้อีกไกลเลย
อืม อืม
อือหือ
เห็นป่ะที่ในกระมังที่หนูโพสไปเห็นป่ะ
อ่าค่ะ
ตัวเดียวสามขีดอ่ะ
<laughs>
โอ้โหงงเลยอะ
เลี้ยงมาได้ยังไงก่อน รอบที่แล้วที่จับอะที่แพรเพิ่งโพสต์ไปเลยอะ กุ้งขาว กุ้งขาวนี่แค่เดือนเดือนนิดเดียวเองอะเดือนสิบแปดวัน
เราลงช้าไง
โอ้โหหน้าแปด
เราไม่อยากรีบไงอืม
ประเด็นคือตอนที่เพิ่งขึ้นอ่ะ มันเป็นช่วงที่ใครก็เลี้ยงขาวหลุดลอยยากมากๆนะ
อืมอากาศมันผ่านของหนาวอะนะ
ใช่มันผ่านสองหนาว
ฝนเนี่ย
แล้วทีนี้กลายเป็นว่าเดือนกับอีกสิบแปดวันได้แปดสิบตัวนิดๆ แล้วกุ้งก้ามกรามแม่เจ้าสิบตัวโล ใช่ไหมจ๊ะแปดตัวโลใหญ่สุด
แปดตัวโลแต่ตัวมันตกสามขีดสองขีดอะ
แปดตัว ตัวสามสามขีด บางคนจะให้ดูสีน้ำอย่างเดียวก็ไม่ได้ไง
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาต้องมันลงน้ำเช็คดูเลยอาหารเหลือไหมกุ้งเต็มไหมมีอะไรไหม
ค่ะ แสดงว่าพี่เช็คพื้นหมดเลย
เช็คพื้นที่ลงวนรอบไหม
ค่ะโอ้ยอย่างนี้ดีค่ะ เพราะเราจะได้เช็คชัวร์บางทีอ่ะไอ้ก้ามันไปเป็นจิโกเป็นนักเลงอยู่ที่ยอกุ้งขาวไม่เข้าอย่างเงี้ย
ไม่เข้าจริง
แล้วอาหารมันมันเหลือเราก็คิดว่าอาหารเหลือแต่จริงๆที่พื้นหมดแล้วก็ไม่ดี
อืม เนี่ยพี่ดันอย่างเดียวใช้สามเหลี่ยมดันดันดันดูถ้าเหลือพี่เพิ่ม
น่ะเห็นไหม อยากจะบอกว่าถ้าใครเลี้ยงก้ามปนขาวอยากให้ซื้อไอ้ไม้สามเหลี่ยมเนาะแล้วคอยดันพื้นบ้าง เราจะได้เช็คอาหารขาด
อืม
อันนี้นะคะกำลังจะผสมตัว Aqua Super Go S Trace Omin Aqua นี่โอ้น่ารักมากเลย ไม่ธรรมดานะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนใส่ไปแล้ว ช้อนเนี่ยที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นช้อนห้ากรัม อ่า
อาหารสิบโล
อาหารสิบโล ถ้าหนึ่งกรัมต่อหนึ่งโลก็จะใส่สองช้อน พี่หนุ่มใส่กี่ช้อนคะ
สองช้อนครับ
สองช้อนพอดีเป๊ะ น่ารักมาก ต่อไปเทสอันนี้สควิดอัพนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรตีนเสริมอะมิโนนะคะ ที่สำคัญมันจะเป็นการเคลือบใช้นวัตกรรมคือเป็นโปรตีนเคลือบโปรตีน เพราะฉะนั้นจะไม่มีแป้งอ่ะหนึ่งช้อนไปแล้วจ้า ไม่มีแป้ง ไม่มีสารกันบูด แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไประคายเคืองลำไส้เลย นี่สองช้อนผสมเรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่กุ้งได้คือโปรตีนอะมิโนแล้วมีคุณสมบัติเคลือบเม็ดด้วย เราก็ไม่ต้องไปใช้สารคาวตัวอื่นเคลือบทับแล้วนะคะ นี่ต่อไป
ใคร
Trace Omin Aqua นะคะ ตัวนี้ขวัญใจบอกกล้ามปนขาวเลยนะ ถ้าบอกเลย หนึ่งช้อน สองช้อนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพอจะบอกว่าไอ้ตัว Trace Omin Aqua เนี่ย หนึ่งซองเนี่ยคลุกอาหารได้หนึ่งตัน แต่กรณีที่ลอกคราบเยอะ เรามีปัญหาเรื่องตัวขุ่นตะคริว เราสามารถเบิ้ลโดสได้เลยนะคะ สองกรัมก็ได้ สามกรัมก็ได้ ต่ออาหารหนึ่งโลนี่ผสมให้เข้ากันนะคะ ของเรานะคะโปรไบโอติกเข้มข้นเราพร้อมทำงานได้เลย ไม่ต้องหมักค้างคืน ไม่ต้องแช่ทิ้งไว้ ไม่ต้องกลัวว่าสารอาหารจากสารสกัดตัวอื่นมันจะลดทอนลง ผสมให้เข้ากันปุ๊บ คลุกอาหารได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าใครมีวิตามินเสริมมีอยากจะให้วิตามินอะไรใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ รวดเดียวจบไม่ต้องผสมทีละหลายๆอย่าง อันนี้คือวิตามินซี
วิตามินซี
เพราะว่าช่วงเนี้ยแดดเอ่ยฝนเอ่ยโอ้โหวันหนึ่งสามฤดูนะคะ เราก็จะเสริมวิตามินซีลงไปด้วยเห็นไหม เราเพราะฉะนั้นการคลุกครั้งหนึ่งอ่ะกุ้งจะได้ทั้งโปรไบโอติก มาดูเรื่องลำไส้ระบบทางเดินอาหาร มีทั้งทั้งการบำรุงตับ แล้วก็เรื่องแร่ธาตุนะคะ เสริมกล้ามเนื้อให้เขาแข็งแรงตัวใส แล้วก็เปลือกแข็ง แล้วก็มีวิตามินซีที่ลดความเครียดจากสภาพอากาศด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเสริมภูมิคุ้มกันในซุปเปอร์โกด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่ากุ้งบ่อนี้แข็งแรงโคตรๆ นี่ เสร็จแล้วคลุกเลยจ้า กุ้งก้ามกรามบ่อนี้สวยจริงๆ พี่หนุ่มพี่หนุ่มอธิบายอีกทีตอนที่บ่ออื่นๆเขาไม่เห็นกุ้งพี่ตอนจับอะ
อืมเขาก็สงสัยไงเลี้ยงเหมือนกัน แต่ไม่ได้ให้แร่ธาตุไม่ได้ให้ยา
ค่ะ ผลลัพธ์เขาไม่เหมือนเราใช่ไหม
มันมันก็ไม่เหมือนกันมันก็ต่างกันถึงเวลาเขาก็ต้องมาถามหาว่าใช้อะไร
อืม
ใช่ไหมก็อยู่ที่เราแนะนำ
ค่ะ
ถ้าคนเชื่อไปลองเที่ยวแรกก็จะติดใจ
ติดใจเนาะ
อืม
เพราะผลที่ได้มันลิบลับเลยจริงๆนะคะ
เออเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้ได้อย่างนี้นะ ถือว่าโอเคนะในการเลี้ยงกุ้งเพราะทุกอย่างมันใช้เวลานะกว่าจะได้รอบรอบหนึ่ง
ใช่
ลงทุนหน่อยมันก็ได้ดีขึ้นอ่ะอะไรกุ้งตอนนี้ราคาถือว่าดีมาก ไม่เอาตอนนี้เอาตอนไหนเนาะ
ชื่นใจเกษตรกรด้วยราคาแบบนี้มันน่าสู้
<laughs> จ้า
เห็นไหมเนี่ยพอเคลือบมานะ เม็ดมันก็จะเปียกหมาดเราน้ำที่เราใส่เนี่ยไม่ต้องถามว่าใส่น้ำเท่าไหร่อะไรกะปริมาณได้เลย ให้แบบว่าคลุกพอเปียกหมาดเคลือบหมดทุกเม็ดอย่างเงี้ยเป็นพอแล้วค่ะ อ่าวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
จ้า